มื้อนี้จะกินมีลาบเป็ด ต้มเนื้อ แล้วก็ ขั่วขั่วจิ้งหรีด
ที่ดี
ทอดหมู แล้วก็
ปนกบย่าง
<laughs> ป่นกบ ลวกผัก ลวก นอคาและผักบุ้งโอ้ยกินข้าวแลงมื้อนี้ นี่แหละข้าวแลงมื้อนี้มันจะย่างสีหาย่าง มากินกันเด้อข้าวแลง ลวกผักบุ้ง อืม อาหารอาหารแลงมื้อนี้ อาหารแลงมื้อนี้แค่นี้พี่น้อง
ลบท้ายด้วยของหวานบักเขียบเออ
<laughs> ตบท้ายด้วยของหวานมาเขียบ
มันตะบ้านเฮา
เป็ดป่นกับทอดหมูแล้วก็ลวกผักแค่นี้ล่ะแค่กินแค่กินบ้านๆ แซ่บปะสวัสดิ์
โอ้ยแซ่บเลยลวกคาผักบุ้งลวกอือแซ่บบ่ดีปานใดนะ
ลวกนอคา ลวกนอคากับผักบุ้งซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยน้องอยู่น้องกินยามแมลง มากินน้ำกันเด้อ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละกินกินข้าวแลง ปัญญวัฒน์นะกินอยู่ผู้เดียว ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้